แฮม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 ทุกคนได้ยินไหมคะเจ้าหญิงอันดับหนึ่งของอาณาจักรพิกโทเปียเซรีน่าเองนะคะ สวัสดีพวกวัว สวัสดีนะ พวกต่ำเตี้ยเรียดิน ต่ำเตี้ยเรียล่า สวัสดีพวกรากหญ้าทุกคนสามัญชนทุกทั้งหลายนะคะ วันนี้แวะมาที่ไลฟ์ Re Debut ของหนูนะคะ จริงๆตื่นเต้นมาก ก็คือลืมไปเลย ว่าวันนี้ตัวเองมีเปลี่ยนชุด <laughs> จริงๆหนูลืมไปเลยเดี๋ยวแบบตื่นเต้นอีกทีตอนก่อนหน้านี้1 ชั่วโมงตื่นเต้นตื่นเต้น มารอคนสวยจุติแน่นอนคนสวยต้องมารอดูคนสวยจุติ สวัสดีนะเซียร่าสวัสดีนะ น้องเสีย จุ๊บจุ๊บ บอกเลยว่าหนูว่ามันเป็นการ combine ที่ลงตัวมาก ใครที่ชอบสาวน้อยน่ารัก ก็จะชอบ ใครที่ชอบแบบว่าแนวแบบ เซ็กซี่คล้ายๆทรงของคุณแม่ เออ ก็ได้เช่นกัน คือมันได้ทั้งน่ารัก เด็กน้อย และมองเป็นหมาม้าก็ได้เช่นกัน เอ้ยใช่ มันเป็น1 บวก 1เท่ากับ3คือมองได้หลายมุมจริงๆ ทุกคนตอนเห็นน่ะ ครั้งแรกวันนั้นทุกคนเห็นจะต้องพูดคำว่า อื้อหือ มันแบบว่าเห็นมันเห็นปุ๊บมันแบบ ใช่เลยอะแบบ ใช่ ใช่เลย เออ ทุกคนเห็นขาไหมเฮ้ย มี step มันมี step มาทุกคนพร้อมไหม เห็นขาแล้วแวบๆมาเห็นเท้าแล้ว เอ๊ะทุกคน รอบนี้รองเท้าจะเป็นแบบไหนกันนะ เอ๊ะ ไหน มา เลียรองเกิบเอี้ยอย่าอย่าเลียรองเท้าเลียน่าเกลียดน่ากลัวตัวละ5 บาทแบคทีเรียเชื้อโรคอย่าเลียค่ะอย่าเลียอย่าเลียพวกขี้โม้ยพวกศีลธรรมไม่มีไอ้พวกศีลธรรมต่ำ หยุดเลียเดี๋ยวก็ตัดลิ้นขาด ไง เฮ้ยเห็นหัวเข่าไหมหัวเข่าถุงน่องเอ้ยหัวข้อเข่าน่ารักดูเนี่ยเซ็กซี่ไหมทุกคนเซ็กซี่บอกแล้วมันมองได้หลายมุมจริงๆอ่ะมาทุกคนพร้อมไหมนี่ อันนี้คือช่วงล่างนะคะ อันนี้น่าจะแค่1/4ของชุด เฮ้ย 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 ทุกคน คนที่มีสายรัดถุงน่องน่ะ เป็นคนดีนะ เพราะว่าเขาอะเขาเรียกว่าเผยแผ่ ความเมตตากรุณา ให้กับทุกคนไงคะสวัสดีโซเฟียนะคะ ขาขาวขาวโอ้โหขาวมากครับ จริงจริงจริงหนูอะเอาตัวเองไปฟอกเรียบร้อยแล้วรับรองขาวแน่นอน เฮ้ย เฮ้ยมันน่ารักไหม มันน่ารักไหมทุกคนมันน่ารักไหมกระโปรงเฮ้ยมันแล้วมันจะยังไงล่ะฮะเด็กๆอย่าเข้าใกล้นะมันอันตรายนะ น่ารักใช่ไหมหนูบอกแล้วทุกคนคิดมาแล้วเป็นอย่างดี น่ารักไหมนี่เห็นปะกระโปรง detail ความ detail ใดๆเอ่ยขาวมากครับจริงอันนี้คือเรายังไม่สามารถออกจากความขาวได้เพราะว่าชุดสีขาวนะคะอันตรายต่อใจใช่อันนี้ไม่ใช่ขาวแบบว่าเป็นแบบขาวติดเหลืองด้วยนี่คือขาวเลยเป็นไว้แบบโอโม่เลยนะคนน่ารักไม่ไหวเว้ยเห็นแค่กระโปรงก็บอกว่าน่ารักแล้วเหรอ นายใจบางเกินไปแล้วนะอีกลวก <laughs> ยิ่ง 3 2ดึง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 อุ้ยดึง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  ดึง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 อุ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย บ้านะทุกคนอย่าเพิ่งใจแตกนะคะ นำเสนอภูมิใจนำเสนออะลงมาอีกนิดหุย หุย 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 แล้วมันจะยังไงล่ะครับน้องๆ ทุกคนพิมพ์คำว่ากรี๊ดรอแล้วรอกด enter หนูอยากจะแคปไว้ทุกคนพิมพ์คำว่ากรี๊ดรอนะแล้วพอเห็นหน้าให้กด enter นะเข้าใจไหม3 2 1เจ๊เอ๊ะ สวัสดีนะคะทุกคน กรี๊ด กรี๊ดกรี๊ด กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดของจริง ว้าว ได้ค่ะทุกคนเนื่องจากเรามีเงินเหลือแค่นี้นะคะเราเลยได้หน้ามาแค่นี้นะคะทุกคนต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ให้ทุกคนต้องตั้งหน้าตั้งตา บอสป่วยเราไปเนาะ สุดใจแตกของจริงอันนี้ มาใกล้ๆทุกคนดีกว่า แล้วทุกคนพร้อมแล้วใน3 2 1เอ๊ะอุ้ยเธอทำหน้าน้องแมวด้วย สวัสดีค่ะทุกคนเจ้าหญิงอันดับหนึ่งของอาณาจักรพิกโทเปียเซรีน่าเองนะคะ น่ารักไหม เผลอเมื่อกี้เผลอทำหน้าแมวเผลอทำหน้าแมวน่ารักไหมคะ น่ารักไหมน่ารักไหมเกี้ยวน่ารักมาก ดีใจที่ทุกคนชอบนะคะนี่ทุกคนยังไม่หมดนะหนูโชว์ให้ดูนี่นี่ อมลูกอมได้ด้วยและที่สำคัญ นี่ทุกคนนี่เนี่ย ถอดผ้าคลุมได้ด้วยนะคะนี่ทุกคนเห็นไหม ถอดผ้าคลุมได้ด้วยนี่ส่งเสริมความใจแตกมากขึ้นไปอีก แล้วก็สามารถถอดส่วนอื่นๆได้ด้วยนะทุกคนนี่ เห็นไหมไม่มีมงกุฎก็น่ารักใช่ไหมไม่มีน้องวิงก็จะเป็นอีกแบบนึงเลยเห็นไหม น่ารักไหม ตามคนกลับด้อม ตามคนกลับด้อมกันตามคนกลับด้อมแล้ว ตามคนกลับด้อมน่ารักไหม ก็เป็น twintail คู่ใจใช่ไหมน่ารักใช่ไหมน่ารักใช่ไหม และที่สำคัญนี่หนูจะ เอาไว้ด่าทุกคน เฮ้ย ไอ้พวกเสงเคงฮะคนอย่างพวกแกนี่มัน หน้าไม่อายจริงๆเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนเจ้าหญิงอันดับหนึ่งของอาณาจักรพิกโทเปียเซรีน่าเองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไง เป็นไง ชุดใหม่ น่ารักไหม น่ารักเกินใจจะต้านทาน นี่ แล้วพอเอาอันนี้ออกนี่ เป็นไง หางกลับมา twintail คู่ใจกลับมาเป็น twintail แบบยาวด้วย ทุกคน เห็นไหมน่ารักไหมน่ารัก สวยน่ารักสวย น่ารักかわいいでしょかわいいですか？